เอาละครับผมมีข่าวดีสำหรับชาว Cabal Mobile ทุกท่านนะครับผมทีมงานได้ออกมาประกาศที่หน้าเพจล่าสุดนะครับผมโดยให้ความว่าเตรียมพบกับกิจกรรมสุดพิเศษสำหรับผู้เล่นที่อยากไปมันต่อกันที่ Cabal Extreme ติดตามรายละเอียดได้เร็วๆนี้นะครับผมซึ่งในคอมเมนต์นะครับผมทีมงานก็ได้มาทำการคอมเมนต์ต่อว่ากดคัดลอก UID ของทุกท่านเอาไว้แล้วพบกันเร็วๆนี้นะฮะซึ่งเหมือนเป็นในหนึ่งว่าสำหรับชาว Cabal Mobile ที่อยากจะไปต่อใน Cabal PC นะครับผมให้ทำการคัดลอก UID ไว้นะครับผมซึ่ง UID นี้นะครับผมให้เรากดไปที่ Option นะครับแล้วเลือกที่ข้อมูลมาบรรทัดที่3นะครับจากตามรูปภาพนะครับผมก็ทำการคัดลอก UID แล้วเก็บข้อมูลตรงนี้ไว้ให้ดีเพื่อที่ทำการไปใช้ต่อในกิจกรรมในภายภาคหน้าซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่จากการคาดเดาก็อาจจะเป็นแบบไอเทมชดเชยหรืออะไรประมาณนี้นั่นเองส่วนรายละเอียดอื่นๆรอติดตามข้อมูลต่อไปนะครับผมในส่วนนี้เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวก่อนมาแจ้งเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนจ้า